ทำอะไรครับพี่
วัดไอ้นั่นจะเทลาดยางมั้งครับ
อ๋อ วัดลาดยางเหรอครับพี่
ให้มาวัดก่อน
เพราะว่าทางเขตต้องให้วัดครับ
โอ้สาธุอนุโมทนา แล้วโครงการทำเมื่อไหร่
ครับผมให้มาวัดก่อนครับ
โอเค โอเค
ทำถนนเลยครับพี่
ครับผม
พรุ่งนี้เสร็จไหมครับ
อ๋อเรื่องถนนนี่ผมไม่ทราบแต่ผมมาวัดไว้เฉย
อ๋อ
เสร็จเมื่อไหร่ไม่รู้
อ๋อ โอเค เยี่ยมเลยพี่
สุดยอด นี่